ได้รับพยากรณ์ในพระพุทธเจ้า 24 พระองค์ ในกัปที่พระทีปังกรทศพลเสด็จอุบัติขึ้น แม้พระพุทธเจ้าจะมีถึง3พระองค์ พระโพธิสัตว์ไม่ได้รับพยากรณ์จากสำนักพระพุทธเจ้าเหล่านั้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเหล่านั้น พระผู้มีพระภาคจึงมิได้ทรงแสดงไว้ในพุทธวงศ์นั้น แต่ในอรรถกถาเพื่อที่จะแสดงพระพุทธเจ้าทั้งหมด จำเดิมแต่พระตัณหังกรพุทธเจ้านั้น ท่านพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวคำนี้ไว้ว่า พระสัมพุทธเจ้าผู้สูงสุดกว่าสัตว์ทั้งหลาย ผู้เป็นมหามุนี ผู้มีพระยศใหญ่ ผู้เป็นโลกนายกเหล่านี้คือ 1. พระตัณหังกร 2. พระเมธังกร 3. พระสรณังกร 4. พระทีปังกร 5. พระโกณทัญญะ 6. พระมังคละ 7. พระสุมาณะ 8. พระเรวตะ 9. พระโสภิตะ 10. พระอโนมทัสสี 11. พระปทุมะ 12. พระนารทะ 13. พระปทุมุตตระ 14. พระสุเมธะ 15. พระสุชาตะ 16. พระปิยทัสสี 17. พระอัตถทัสสี 18. พระธรรมทัสสี 19. พระสิทธัตถะ 20. พระติสสะ 21. พระปุสสะ 22. พระวิปัสสี 23. พระสิขี 24. พระเวสสภู 25. พระกกุสันทะ 26. พระโกนาคมนะ 27. พระกัสสปะ ผู้ทรงราคะกำจัดได้แล้ว มีพระหทัยตั้งมั่น ทรงกำจัดความมืดอย่างใหญ่หลวงได้ ดุจดวงอาทิตย์เสด็จอุบัติขึ้นแล้ว สว่างราวกับกองไฟ ทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว พร้อมด้วยพระสาวกทั้งหลาย ในบรรดาพระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น พระโพธิสัตว์ของเราทั้งหลายสร้างอธิการ วงเล็บ การกระทำที่วิเศษยิ่ง ในสำนักของพระพุทธเจ้า 24 พระองค์ มีพระทีปังกรเป็นต้นมาตลอด 4 อสงไขยกับอีก 100,000 มหากัป หลังจากพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ เว้นจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นี้แล้ว ไม่มีพระพุทธเจ้าองค์อื่น พระโพธิสัตว์ได้รับคำพยากรณ์ในสำนักของพระพุทธเจ้า 24 พระองค์ มีพระทีปังกรเป็นต้นด้วยประการฉะนี้